กวาดไอเอสโตเนียรัสเวียลิทัวเนียแล้วก็เข้าไปฟินแลนด์สวีเดนเลยน่าจะพอไหวรัสเซียเชื่อว่าถ้าเขารวมกำลังแล้วก็บุกแบบที่เขาเคยคิดก็คือบุกกำลังขนาดยักษ์เลยบุกทีเดียวเนี่ยกวาดทางด้านยุโรปเหนือไม่น่ายาก รัสเซียถ้าขาดยูเครนก็ไม่เป็นจักรวรรดิเพราะมันขาดคนที่จะทำเรื่องเทคโนโลยีด้านการทหารให้ขาดทรัพยากรหรือความแม้ว่าพื้นที่จะใหญ่แต่เขาเขาไม่ใหญ่เขาอยากที่จะใหญ่จริงๆโอกาสจะเป็นจักรวรรดิรัสเซียยากมากพูดง่ายๆว่าทรัมป์เนี่ยแกค่อนข้างศึกษาเรื่องต่างๆเนี่ยค่อนข้างจะไม่ลงลึกเพราะเรื่องสงครามอะไรต่างๆเนี่ยพวกทางยุโรปเนี่ยเขาอยู่กับประวัติศาสตร์เยอะเรื่องการรบการลาหรือการประวัติศาสตร์หรือการเมืองระหว่างประเทศค่อนข้างค่อนข้างลึกกว่าคนอเมริกันดังนั้นเนี่ยยุโรปเนี่ยเขาเขาคงไปแล้วล่ะแพ็กกันแน่นแหละแล้วก็เตรียมแยกตัวมาเป็นจักรวรรดิยุโรปอีกจักรวรรดิหนึ่งแน่ๆยูเครนก็เป็นตัวละครตัวหนึ่งแล้วตอนนี้แต่แต่ผมเชื่อว่ายุโรปไม่ยอมยุโรปจะไม่ยอมให้ยูเครนไปเป็นของรัสเซียเพราะว่าถ้าเป็นของรัสเซียนะยุโรปจะสู้ไม่ได้แล้วก็จะใช้จังหวะสามสิบวันเนี่ยแหละที่หยุดการรบเนี่ยเขาจะเข้าทันทีแต่ถ้าไม่เข้านะแสดงว่ายุโรปเนี่ยพลาด
ก้าวต่อไปนะคะของการเจรจานะคะดูเหมือนว่าคุณทรัมป์เนี่ยก็แน่นอนว่าต้องการให้ ยุติสงครามนะคะเพราะว่าทั้งเรื่องของงบประมาณที่อเมริกาจะต้องช่วยเหลือนะคะแล้วก็จะต้องมีประเด็นเรื่องของการจัดสรรทรัพยากรด้วยนะคะเอ่อ อเมริกาน่าจะจัดการยังไงต่อไปกับ การ balance ผลประโยชน์ระหว่างยูเครนรัสเซียนะคะแล้วก็ผลประโยชน์ของอเมริกาด้วยค่ะ
ตัวของของของ อเมริกาหรือทรัมป์เนี่ยคือได้แร่ไปเขา happy แล้ว แล้วก็ขอที่ว่าไม่ต้องเอาเงินของภาษีของประชาชนมาให้ยูเครนก็ขอแค่สองเรื่อง
ค่ะ
อื่นก็ไม่สนใจเลยนะ นะครับแล้วสิ่งที่เขาหวังว่าอาจจะได้ถ้าสมมติว่ารัสเซียพอใจก็คือได้เปิดธุรกิจกับรัสเซีย
อืม
ธุรกิจก็คือเป็นบริษัทของอเมริกาจะเข้าไปที่จะไปทำรัสเซียเดิมซึ่งรัสเซียไม่ถนัดเรื่องการค้าขายเรื่องการลงทุนอะไรต่างๆพวกนี้มันมีแต่จีนเข้าไป เขาก็อยากได้ ได้คนของชาวอเมริกันเข้าไปก็เป็นอีกมิติหนึ่งว่าไปนะครับว่าโอเคสหรัฐกับรัสเซียเป็นเป็นมิตรกัน เราไปสู้กับจีนมันอีกเรื่องเป็นอีก scenario หนึ่งซึ่งเราก็ไม่รู้ว่าจะคิดไปขนาดนั้นหรือเปล่าแต่ว่าช่วงนี้คือผลประโยชน์ในแง่ของการที่ว่าเข้าไปรัสเซียก่อนนะครับ
ค่ะ
แต่ว่าถ้าทำอย่างนั้นเนี่ยผมก็ว่ารัสเซียก็น่าที่จะไม่มีความเสี่ยงเยอะมากสำหรับรัสเซีย เพราะว่าถ้าเกิดสมมุติว่าโอเคหยุดแค่สามสิบวันเนี่ย แล้วสหรัฐเนี่ยต้องต้องมีเงื่อนไขสิห้ามใครเข้าไปยุ่งหรือว่า ต้องมีเงื่อนไขว่าให้ยูเครนเป็นกลาง ซึ่งตรงนี้ตัวของ ตัวของรัสเซียต้องยื่นข้อเสนอมา สมมุติว่ายื่นมาไปให้เป็นกลางยูเครนก็บอกเป็นกลางไงผมก็เป็นกลางให้ ไม่มีกำลังก็ได้แต่มีการลงทุนจากจากยุโรปมาก็เสร็จอีกเหมือนกัน ไม่สู้ไม่ทันนะครับดังนั้นก็โอเคกันว่ายุโรปกับอเมริกาก็มาทำมากินอยู่ในยูเครนด้วยรัสเซียด้วยก็ว่ากันไปแต่ยุโรปเนี่ยไม่เอารัสเซียแน่ ยุโรปเตรียมพร้อมรัสเซียอันนี้เป็นการซื้อเวลาว่าจะเกิดสงครามยุโรปไหมหรือว่าตัวของรัสเซียเนี่ยจะจะยังไงจะหยุดช่วงนี้ไหมเพื่อเตรียมกำลังเพื่อจะบุกยูเครนต่อหรือเปล่าหรือว่า
ค่ะ อืม
ตัดสินใจเลยว่าจะบุกเดี๋ยวนี้เลยแล้วเลิกไม่ต้องเจรจาหรืออีก choice นึงก็คือว่าโอเคถอยทั้งหมดเลยเราบุกยุโรปรอบเดียว โดยปล่อยยูเครนไว้ มีสาม choice สำหรับรัสเซีย
ค่ะ คือถ้าดูสิ่งที่อาจารย์พงศกรวิเคราะห์เหตุที่เป็นเหตุจูงใจแล้วก็เหตุผลสำคัญของรัสเซียหรือเป้าหมายของรัสเซียนะคะ ทำไมถึงมองว่ารัสเซียถึงตั้งใจนะคะที่จะบุกยุโรปบุกนาโต้มากนักทั้งที่จริงๆแล้วเฉพาะ สาม ปีที่ผ่านมาที่สู้กับยูเครนเนี่ยเขาก็ดูกำลังถดถอยลงไปมาก แล้วก็ดูมีความพยายามเหมือนกันนะคะในบางมิติที่เหมือนจะจบสงคราม
คือตอนนี้ พูดง่ายๆคือเหมือนกับเข้าบ่อนแล้วอะแล้วก็ไปพลาดเสียเสียเงินเยอะแล้วก็เอาเงินทุ่มไปแล้วก็หมดไปเรื่อยๆ หมดแล้วไปกู้หนี้ยืมสินก็มาเต็มไปหมดเลยไง แต่ถ้าเกิดไปบุกยุโรปอีกรอบนึงเนี่ยเขาใช้กำลังส่วนใหญ่คือตอนที่บุกยูเครนบุกผิด ใช้กำลังน้อยเกินไป ประมาณสองแสนนะไม่ถึงแสนเจ็ดเนี่ยนะประมาณเนี้ยแล้วบุกหลายทิศทาง พอบุกน้อยบุกหลายทิศทางแต่ละทิศทางก็เลยน้อยๆใช่ไหม อ่าแล้วก็เลยยึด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 เคียบไม่ได้ไงพอยึดกลุ่มเคียบไม่ได้ปั๊บเนี่ยก็กลายว่าต้องติดเงียบติดกลมอยู่
ค่ะ
ซึ่งรัสเซียเชื่อว่าถ้าเขารวมกำลังแล้วก็ บุกแบบที่เขาเคยคิดก็คือบุกกำลังขนาดยักษ์เลยบุกทีเดียวเนี่ยกวาดกวาดทางด้านยุโรปเหนือเนี่ยไม่น่ายากอะไร ก็กวาดไอเอสโตเนียรัสเวียลิทัวเนียแล้วก็เข้าไปฟินแลนด์สวีเดนเลยน่าจะพอไหว ก็คิดอย่างนั้นนะครับซึ่งก็แล้วแต่จะคิดนะแต่ว่า จะทำได้จริงอีกเรื่องแต่นี่เป็นความฝันเป็นความฝันสร้างจักรวรรดิ คือรัสเซียถ้าขาดยูเครนก็ไม่เป็นจักรวรรดิเพราะมันขาดคนที่จะทำเรื่องเทคโนโลยีด้านการทหารให้ ขาดทรัพยากรหรือความ อะไรต่างๆที่ของยุโรปเนี่ยเขาก็มันไม่ใหญ่ไง แล้วมันดูเล็กอะแม้ว่าพื้นที่จะใหญ่แต่เขาเขาไม่ใหญ่จริง เขาอยากที่จะใหญ่จริงๆมันเป็นความฝันอะอยากจะเป็นจักรวรรดิจักรวรรดิก็ต้องมีทรัพยากรมีคนมี ข้าวของใช่ไหมมีน้ำมงน้ำมันแต่น้ำมันน้ำมันเขามีอยู่แล้วแต่ว่าเขาจะต้องการคน ด้านเทคโนโลยีต่างๆเพื่อให้เขายิ่งใหญ่ แล้วเราก็พบว่าเขาก็ไม่ยิ่งใหญ่จริงๆเพราะว่าถ้ามีเท่าที่มีปัจจุบันก็สู้ใครเขาไม่ได้ ใช่ไหมดังนั้นก็ต้องรีบไปเอาเทคโนโลยีจากยุโรปมาเพื่อเขาจะยกระดับเครื่องบินเครื่องบิน
ค่ะ
ผู้ต่างๆเขาเนี่ยขึ้นไปอีกขั้นหนึ่งแล้วตอนนั้นเขาจะเทียบเคียงกับจีนเทียบเคียงกับทางสหรัฐได้นะเป็นความฝันของเขาครับ
เป็นความฝันของปูตินหรือว่าเป็นเหตุผลทางประวัติศาสตร์ของรัสเซียคะอาจารย์คะ
มันได้ทั้งคู่นะเพราะว่ามีคนเข้าไปถามคนรัสเซีย ว่าคิดยังไงคนรัสเซียส่วนใหญ่ก็อยากเป็นจักรวรรดิ อยากกลับเป็นเป็นโซเวียต ไม่รู้มันทั้งหมดหรือเปล่าเขาก็ถามมันเป็นหลายสิบคนนะแต่ว่าเราไม่รู้มันเป็นตัวแทนขนาดไหนนะ และไม่ไม่แน่ใจว่าเดี๋ยวนี้จะเลิกคิดหรือยังแต่ตอนนั้นเขายังคิดว่าเขามีโอกาสจะเป็นโซเวียตใหม่ได้ครับ
ค่ะ ค่ะ ดังนั้นคือมันก็อาจจะมีสิ่งที่เป็นเป้าหมายนี้ลึกๆอยู่นะคะในใจของคนรัสเซียหรือกระทั่งกับผู้นำอย่างปูตินที่ต้องการจะเห็นรัสเซียยิ่งใหญ่ในฐานะที่เป็นจักรวรรดิก็ตามนะคะ แต่ว่ากลับมาดูสิ่งที่เป็นความเป็นจริงในสถานการณ์ของรัสเซีย ยูเครนนะคะ ยุโรป แล้วก็อเมริกาณขณะนี้นะคะ ก็ดูเหมือนว่ายูเครนตอนนี้นะคะ ก็ดูมีความสัมพันธ์ที่ค่อนข้างแนบแน่นกับยุโรป ยุโรปนี่มีการเสริมกำลังความมั่นคงจะลงทุนในการสร้างระบบป้องกันทางการทหารนะคะ แล้วก็สามัคคีกันมากขึ้นอย่างไม่ค่อยเคยเป็นมาก่อนในช่วงหลายสิบปีที่ผ่านมานะคะ ดูจะแพ็กกันแน่นนะคะ อาจจะไม่แน่ใจว่าต้องการที่จะระแวดระวังภัยจากรัสเซียหรือว่าอย่างไรนะคะ ณ บริบทนี้เนี่ยดูเหมือนว่ายุโรปแข็งแกร่งมากขึ้นนะคะ อาจารย์พงศกรมองว่ามันจะมีผลเปลี่ยนไปหรือเปล่า ทำให้ยูเครน ทำให้รัสเซียเนี่ยอาจจะต้องถอยก่อนหรือเปล่า อะไรที่เคยคิดเป็นเป้าประสงค์ลึกๆเนี่ยอาจจะต้องยับยั้งเอาไว้ก่อนชั่วคราวจังหวะนี้ สู้ทั้งยุโรป สู้ทั้ง อ่า อเมริกา ณ จังหวะนี้เนี่ยอาจจะเป็นการเดิมพันที่สูงเกินไป
คือ ปัญหาของรัสเซียคือสหรัฐที่เขายังยังแบ็กอยู่เดิม คือถ้าอยู่ในช่วงทรัมป์สี่ปีเนี่ยมันนี่อันนี้มันเป็นจังหวะที่มันคิดไม่ออกจริงนะผมยังคิดคิดแทนไม่ได้ มีเวลาทำแค่สี่ปี ถ้าคุณจะบุกยุโรปคุณควรจะบุกภายในสี่ปีนี้ใช่ไหม ถ้าเกิดเปลี่ยนเป็นคนใหม่แล้วเกิดเขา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 ข้าง เขาไม่เอาแบบไปแยกตัวแล้วจะมาช่วยยุโรปเต็มที่ก็หนาวเหมือนกันเหนื่อยใช่ไหม แต่นั้นต้องทำช่วงทรัมป์ที่เขาจะเป็น isolate ตัวเองคือจะแยกตัวออกไปเนี่ยอันเนี้ย ดีที่สุดแต่สี่ปีก็สั้นไปสำหรับรัสเซียที่จะสะสมอาวุธอีกรอบหนึ่ง แล้วจะต้องมีการเลิกการคว่ำบาตรจากสหรัฐจากยุโรปด้วยนะ ถึงจะมีการสร้างอาวุธทันสมัยได้ แล้วถ้าสร้างขึ้นมาให้ทันสมัยก็ต้องเสร็จภายในสามปีก็คือปลายปลายของทรัมป์ให้ได้เร็วที่สุด แล้วก็ต้องบุกยุโรปทันทีเลยใช้เวลาแค่ไม่ถึงปีจะต้องยึดบางส่วนของยุโรปตะวันออกได้ เป็นโจทย์ที่ไม่ง่ายเลยเป็นโจทย์ยากหมดเลย สำหรับ รัสเซียคนจะเลิกคิดได้แล้วแล้วกลับไปดูแลที่ตัวเองนึงใหญ่โตโมโหลานอ่ะ คุณจะเอาอะไรนักหนาที่ตั้งเยอะแยะเออ แต่อย่างว่าเขาขาดเทคโนโลยีขาดคนไง
ค่ะ
เขาก็อยากส่วนนี้ มันก็เลยเป็นความฝันของเขาอยู่ดังนั้นจักรวรรดิที่เขาคิดเนี่ยมันยังผมว่ามันเป็นไปได้ยาก
อืม
แล้วกว่าจะพูดใหม่ๆหลังจากยกเลิกความบาตรใช้เวลาประมาณสองสามปี
ค่ะ
แต่เขาจะบุกเขาจะใช้กำลังขนาดใหญ่บุกเลยนะ ซึ่งผมก็ยังเชื่อว่าเขายังผลิตไม่ทัน โอกาสจะเป็นจักรวรรดิรัสเซียยากมาก แต่ถ้าเกิดจะ เอาเขาเรียกว่าเอาความฝันนำความจริงก็อีกเรื่องนะอันนี้อีกเรื่องนึงคุณคุณจะได้รับการต่อต้านที่รุนแรงและลำบากนั่นอีกเรื่องหนึ่งปล่อยไปหน้าที่รัสเซียครับเราวิเคราะห์ไม่ออกงง
ค่ะ ค่ะ แต่คือมันมีร่องรอยอะไรเหรอคะ ที่ ที่บ่งบอกว่ารัสเซียเขาจะทำตามสิ่งที่เป็นเป้าหมายเชิงลึกนี้นะคะ เราก็ไม่เคยเห็นรัสเซียเขาพูดออกสื่อที่ไหน แล้วก็ไม่เคยเห็นปูตินพูดว่าเขาจะบุกยุโรป หรือว่าเราก็ไม่ได้เคยเห็นทรัมป์นะคะ ที่ดูเหมือนว่าจะเจรจากับปูตินระวัดระวังหรือว่ากังวลใจสงสัยในเรื่องนี้ด้วยเช่นเดียวกันค่ะอาจารย์
คือมันเป็นจังหวะของเขาตัวถ้าจะถามว่า รัสเซียเนี่ยไม่เคยพูดที่ไหนแต่เขาก็พูดอยู่เสมอว่าตัวของปูตินเองพูดตั้งแต่ต้นๆแหละ ช่วงที่เขามารับตำแหน่งไว้สักพักหนึ่งมันรู้สึกมั่นคงแล้วเขาพูดเสมอว่า จักรวรรดิ โซเวียตสหภาพโซเวียตยิ่งใหญ่ยังไง แล้วถามว่าเราดูตรงไหนครับ
อืม
ตอนที่บุกยูเครนเนี่ยทุกที่ที่ไปเขาจะปักธงสามธง ธงหนึ่งเป็นธงธงแดงแล้วก็ค้อนเคียวของสหภาพโซเวียตเห็นไหม อีกธงหนึ่งก็เป็นธงของ
อืม
รัสเซียปัจจุบัน อีกธงเป็นธงจักรวรรดิรัสเซีย อ่าคือสามอย่างเนี่ยมันเป็นอันเดียวกัน แล้วมันแสดงทุกที่ มันก็เป็นสัญลักษณ์หรือมันเป็นการบอกล่วงหน้า ในเรื่องของเรื่องความสัมพันธ์ระหว่างประเทศว่าโอ้ใช่แล้ว แน่นอนว่าคุณคิดแบบนี้มันคิดอยู่ในใจนะครับแล้วก็มีการไปแค่ว่าไปจับเชลยศึกของรัสเซียได้ก็จะมีแบชก็คืออะไรนะมันเป็นที่ติดอยู่ตรงแขนนะนะ
ค่ะ
เป็นรูปของ จักรวรรดิรัสเซียใหม่ ไม่ใช่สหภาพโซเวียตเดิมนะจักรวรรดิรัสเซียใหม่ไปถึงเยอรมัน
อืม
มันมันได้คิดยังไงอ่ะทุกคือเขา เขาล้างสมองจนคิดไปหมดแล้วทุกคน แต่ทำได้ไม่ได้อีกเรื่องนะแต่ล้างสมองไปแล้วให้ทำอย่างนี้ครับ
อืม ค่ะ ทีนี้คือถ้ารัสเซียเองก็อาจจะมีความฝันที่ตั้งอยู่นะคะ ยูเครนเองแน่นอนว่านาทีนี้ก็รับความช่วยเหลือใหม่มาแล้วจากสหรัฐนะคะ แล้วก็ยุโรปก็ดูแพ็กกันแน่นด้วยนะคะ อาจารย์พงศกรมอง ซีนาริโอ หลังจากนี้ต่อไปยังไง สิ่งที่เป็นเป้าหมายของทรัมป์จะทำให้เกิดการยุติสงครามได้นะคะ อย่างถาวร อย่างน้อยก็ในยุคของเขาเนี่ย ในช่วงร้อยวันแรกเนี่ยจะมีความเป็นไปได้ไหมคะอาจารย์คะ
คือสิ่งที่ทรัมป์พูดเนี่ยหลายเรื่องมันก็ พูดง่ายว่าทรัมป์เนี่ยแกค่อนข้างศึกษาเรื่องต่างๆเนี่ยค่อนข้างจะไม่ลงลึก มันเหมือนกับเป็นคนที่ชอบจับสิ่งที่มันเป็นกระแสมาใช้แล้วก็ได้ผล แต่ ตัวอย่างเรื่องไอ้กำแพงภาษีเนี่ยตอนนี้ก็ระเนระนาดเลยใช่ไหมคือแทนที่ หุ้นสหรัฐจะจะจะคงเส้นคงวานะเพราะว่าไบเดนก็ไม่ดีแล้วอ่ะแล้วก็ธนาคารกลางก็อุตส่าห์ลดดอกเบี้ยให้แล้วนะมันก็ได้เวลาที่พอดอกเบี้ยลดก็ได้เวลาหุ้นขึ้นไง
ค่ะ
แล้วคุณมาทำมันพังอ่ะมันเรื่องแปลกไหมล่ะ โดยการทำอะไรแปลกๆอยู่คนเดียวอะไรเงี้ยคนเขางงทั้งโลกอะไรเงี้ยนะ ไอ้เรื่องแบบนี้เกิดกับทรัมป์อยู่ตลอดเวลาเราอย่าไปสนใจแกมาก มันเกิดได้ตลอดเวลาเราไม่แน่ใจว่าแกจะเป็นคนยังไงนะแต่ว่าเรื่องสงครามอะไรต่างๆเนี่ยพวกทางยุโรปเนี่ยเขาเขาอยู่กับประวัติศาสตร์เยอะ เวลาที่จะคุยกันเขาจะไม่คุยเรื่องฉาบฉวยนะคนยุโรปเนี่ยเขานั่งศึกษาไป ไม่รู้จะคุยบางทีไล่ไปตอนสมัยยุคโบราณอะไรวุ่นวายไปหมดอ่ะเหมือนเป็นคนคลั่ง เรื่องการรบการลาหรือการประวัติศาสตร์หรือการเมืองระหว่างประเทศค่อนข้างค่อนข้างลึกกว่าคนอเมริกัน ค่อนข้างลึกตอนนั้นเนี่ยยุโรปเนี่ยเขาเขาคงไปแล้วล่ะแพ็กกันนั่นแหละแล้วก็เตรียมแยกตัวมาเป็นจักรวรรดิยุโรปอีกจักรวรรดิหนึ่งแน่ๆ จะเป็นลักษณะของไอ้สมาพันธรัฐแบบเดิมปัจจุบันหรือจะเป็น เป็นสหสหพันธรัฐนะแต่เดิมเป็นสมาพันธรัฐเป็นสหพันธรัฐเนี่ยหรือไม่ก็ต้องดูต่อไปถ้าเขามีกำลังกองกำลังยุโรปขึ้นมาเนี่ยคือไปแนวทางนี้แหละ ไอ้ตรงนี้หมายความว่าเขาจะแยกตัวจากสหรัฐเลยแยกเป็นกลุ่มๆแล้วจะเป็นจักรวรรดิที่จะสู้กันแล้วขานกันทั้งโลกมีจักรวรรดิสหรัฐมีจักรวรรดิของยุโรป สู้กับจักรวรรดิรัสเซียจีนก็จะกลายเป็นจักรวรรดิก็จะขยายตัว อาจจะไม่ต้องยึดประเทศก็ได้แค่ประเทศบริวารต้องพึ่งพา ทรัพยากรหรือว่าเป็นหนี้เป็นสินเขาเนี่ยก็จบแล้วเป็นเจ้านายแล้วใช่ไหมทุกคนต้องเชื่อจีนหมดเชื่อรัสเซียหมดเชื่ออเมริกาเชื่อยุโรปหมด มันก็จะกลายเป็นบล็อกของโลกนี้ใหม่ มีการจัดระเบียบโลกใหม่อีกรอบหนึ่ง แล้วตรงนั้นในแต่ละประเทศก็ต้องช่วยตัวเองเพราะว่ามันจะคงจะเป็นแพ็กแบบเดิมไม่ได้ที่ว่าเป็นค่ายตะวันตกค่ายตะวันออกเนี่ยไอ้ตรงนี้จะหายไปละ มันจะกลายเป็นกลุ่มๆเป็นอย่างที่จริงๆก็เป็นสิ่งที่ปูตินชอบ ที่ว่าจะมีมหาอำนาจหลายขั้ว แต่กลายเป็นว่าปูตินเนี่ยจะต้องเสียสละ รัสเซียให้กับทางยุโรป
ค่ะ
นั่นก็อีกเรื่องหนึ่งเพราะรัสเซียกำลังกำลังกำลัง drop ลงเยอะครับ
ค่ะ ดังนั้นคือถ้า เอ่อ เราจะสรุปก็คือคงจะเป็นไปได้ยากถูกไหมคะ ที่คุณทรัมป์จะทำตามที่ได้ประกาศเอาไว้ คือพยายามจบสงครามรัสเซียยูเครนได้ใน หนึ่งร้อย วัน
อันนี้ถ้าจะ อาจบสามสิบวันที่ว่าเนี่ยเอาสักรอบหนึ่งแล้วกัน ผมจบแล้วไงเนี่ยได้แล้วนะครับ
ค่ะ
ภาพของโลกเนี่ยมันจะเปลี่ยนไปอย่างนั้นพอเปลี่ยนอย่างนั้นมันจะมีมันมีสันติภาพตรงไหน มันไม่มีใช่ไหมล่ะมันต้องมันต้องมันต้องคานมันต้องสู้กันหมดเลย ยูเครนก็เป็นตัวละครตัวหนึ่งแล้วตอนนี้แต่แต่ผมเชื่อว่า ยุโรปไม่ยอม ยุโรปจะไม่ยอมให้ยูเครนไปเป็นของรัสเซียเพราะว่าถ้าเป็นของรัสเซียแล้วยุโรปจะสู้ไม่ได้ นายกเดนมาร์กอีกทีเหมือนกันท่านก็บอกว่า คุณอะไรนะอิริกสันใช่ไหม คุณบอกว่า โอ้ ไอของแบบเดียวกันเนี่ยนะยูเครนผลิตได้เร็วกว่าและดีกว่าพวกเราเยอะเลย พวกเรายุโรปเนี่ยสู้ไม่ได้ แล้วเขาก็แล้วก็มีคนพูดว่าถ้าถ้ายูเครนมารบกับยุโรปยุโรปจะจะแย่ ดังนั้นยุโรปไม่ยอม แล้วก็จะใช้จังหวะสามสิบวันเนี่ยแหละที่หยุดการรบเนี่ยเขาจะเข้าทันที แต่ถ้าไม่เข้านะแสดงว่ายุโรปเนี่ยพลาด พลาดแล้วแต่ผมไม่เชื่อว่าเขาจะเขาจะพลาด
อืม
เพราะสิ่งที่บอกว่าให้มีการป้องกันทางอากาศและป้องกันทางทะเลเนี่ยเป็นข้อเสนอของ คุณสแตมเมอร์
ค่ะ
สแตมเมอร์เป็นคนเสนอให้ยูเครน ดังนั้นก็แน่นอนว่าเขาแหละแล้วมีเครื่องบินสี่ลำอะไรต่างๆเขากำหนดเป็นแผนไปหมดเรียบร้อยหมดแล้วดังนั้นมันเป็นแน่นอนว่าสหราชอาณาจักรต้องเข้าฝรั่งเศสต้องมาช่วยนะครับ